เอาล่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่สวนสัตว์แล้ว โอ้โห ต้อนรับตั้งแต่หน้าสวนสัตว์เลยแฮะ โอเค ตอนนี้เรามีภารกิจที่จะต้องหากุญแจ 20 ดอกนะคะทุกคน โอเคป่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหากันเลย เพื่อที่เราจะได้เอาเจ้าพวกสัตว์ประหลาดที่อยู่สวนสัตว์นี้ กลับไปที่อีกมิติของมัน โอเค เราเก็บหลอดไฟก่อน หลอดไฟจำเป็นมากเกมนี้ โอเค เริ่มเลย อุ้ย นี่ไง นี่คือแสงที่เป็นกุญแจใช่ปะ แต่แป๊บหนึ่งนะทุกคน เรากลัวไอ้ตัวเมื่อกี้อะ มันเป็นเหมือนคนคุมสวนสัตว์ป่ะ แบบว่าพวก พนักงานคุมพื้นที่เนี้ย เราไปตรงที่ใกล้ที่สุดก่อน อ่ะ ตรงนี้ โอเค ไป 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 กุญแจไหน อ๋อ นั่นไง กุญแจด้านบนเลยอันแรก โอเค safe zone โอเค ไป เข้า safe zone อึ๊บ อย่า นี่ โอเค เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เสียงอะไร โอ้โห มีตัวอะไรตรงนั้นด้วยอ่ะ กุญแจตรงไหนอ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้หรอ นี่มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ด้านบน แล้วเราก็ต้องโดดไปฝั่งนี้ใช่ไหม โดดไม่ถึง โอ้ย เอ๊ะ มันไม่ทำอะไรเรา โอเค ตัวนี้ไม่ทำอะไรเรา แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราขอขึ้นไปก่อน โอเค รีบไป เปลี่ยนหลอดไฟก่อน เดี๋ยวมองไม่เห็น ปึ๊บ แล้วมันจะดีดเราไปฝั่งนู้น ไป ปึ๊บ โอ้โห โอเค ได้แล้ว ใช่กุญแจไหม โอเค กุญแจนี่ จะโดดไปไงอะ โดดขึ้นไปเหรอ โอ้โห ตก โอ้โห สตัน เฮ้ย ไม่ทำอะไรใช่ไหม มันไม่มีฟันใช่ไหม ตัวนี้ไม่มีฟันน่าจะไม่ทำอะไรหรอก เสียงเหมือนไก่เลยอะ น่าจะเป็นแบบนกกระจอกเทศเหรอ แก ฉันไม่อยากให้มันมาอยู่ตรงนี้ มันหัวเราะตรงนี้อะ กลัว เอ้ย เอ้ย น่ากลัว มันมาหัวเราะอยู่ข้างๆเราอะ แล้วมันไม่ยอมไปด้วย ถ้าเป็นอย่างนี้เราไปไม่ได้ เราต้องรีบกด E ใช่ปะ ปึ๊บ กด E โอเค ได้แล้วอันนึง โอเค เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยง ตกลงมาก็ต้องเจ็บ โอเค ไปต่อ โอเค ปลอดไฟก่อน เอ๊ะ ตัวนี้มันก็ดักเราอยู่ด้านนอกอะ เอาไงดีทุกคน แป๊บนึงนะ เราได้กุญแจดอกแรกแล้ว ดอกที่ใกล้ที่สุด ดอกที่สอง คิดที่ว่าใกล้สุดก็คือด้านหน้าเรา กับตรงนั้น โอเค อุ๊ย ตกใจ รีบไปก่อน โอเค ไป อย่าตาม ไม่ตาม ตาม นี่ อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ โอ้ safe zone safe zone เข้า เฮ้ย ถ้าจำไม่ผิดมันมีอีกตัวหนึ่ง โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวมันมาอะไรบ๊อบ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 แถวๆนี้โอ้ขึ้นก่อน นี่อะไรอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีตัวอะไรมาด้วยไม่รู้ ตรงนี้ โอ้โห อย่ามาอย่ามา ไอ้พวกมีฟันนี่อันตรายจัง เราจะไปตรงนั้นยังไงอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะโอ้โหทั้งเสียงลิงทั้งเสียงอะไร โอ้นี่ไงมันมีตัวลิงอยู่ตรงนั้น เอาไปก่อนเอาไงดี เอาไงดีเกิด เกิด เอ้ยเริ่มตั้งแต่แรกวิ่งให้ไปถึงตรงนั้นลองดูนะ1 2 3อึช ไม่ถึง อย่านะ ที่สองก็คือแบบโชคโชนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโชคเลือดมาก ไป ยิงแล้วก็ให้มันเด้งเราไปฝั่งนู้น ได้ไหมถึง โอเค ได้แล้วดอกที่สองดอกที่สอง เอ๊ะนี่ ได้แล้วดอกที่สอง โอ้แค่สองดอกใช้เวลานานมากก็จริง เอาล่ะ มันมีสองกุญแจที่มันอยู่ใกล้เราคือมีตรงด้านหน้าเราตรงนี้กับตรงนี้งั้น เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นก่อนดีกว่า ตรงนั้นพี่ลิงมันจะปีนได้ไหมวะนั่นน่ะ โอเคค่อยๆลงค่อยๆลง ไอหมีโคล่ามันก็จับจ้องเราอยู่เอ้ยโอเคมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น เข้ากรงลิงก่อนเข้ากรงลิงก่อนไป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  ในกรงนี้ก็มีกุญแจ ไปเอากรงนี้ก่อนไหมเข้ากรงลิงปะเอออันนี้แหละกรงลิง โอ้ตาย แกฉันกลัว โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นขึ้นขึ้นว้าว อย่ามาใกล้ มันจะดีดแล้วขึ้นไปตรงนั้นใช่ไหมโอเคไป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  อันนี้ขอเอาง่ายๆหน่อยนะ กุญแจตรงไหน กุญแจตรงนั้น โอม ไปไงดีเนี่ย เราต้องไปฝั่งนั้นให้มันดีดเรามาตรงนี้ ค่อยกระเติบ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  อ่ะมาตรงนี้ก่อน หลอดไฟก็เริ่มไม่มีแล้วเหลือแค่อันเดียว นี่ หลอดไฟ เด้งเราไปขึ้นไปตรงนู้นขึ้นไปขึ้นไป ไปอุ้ยอุ้ย อุ้ยดีดมาไกลมากเลย แล้วไปไหนต่อโอเคตรงนี้มีบันไดล่องหน แป๊บนึงนะ มีตรงนั้นที่จะดีดเราไปฝั่งนั้นได้ถ้าเรามาตรงนี้ แล้วมันดีดเราไปตรงนี้ โดดมาฝั่งนี้ ทำไมมันซับซ้อนจังเลยกรงลิงเนี่ยเฮ้ย มีบันไดไหม แกคุณหลอดไฟหมดแล้ว โอเคหลอดนึงเปลี่ยน ลองดูโดดขึ้นไม่ขึ้นจริงด้วย เฮ้ยไงดี เราไปฝั่งนั้นไป โอเค ถ้าว่าทั้งแบบเขาเรียกนะมุมพวกนี้มันเหยียบได้ก็แปลว่าไอ้ตรงนี้มันก็เหยียบได้ใช่ปะ ลองดูแล้วกันนะ อึ๊บ โอเคเหยียบได้เหยียบได้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วก็โดดไปฝั่งนู้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บตั้งหลัก อึ๊ดโอเค แล้วก็ดีดเราไปตรงนู้นเอ๊ะ เอาตรงนี้มันก็เหยียบมาได้นี่หรือว่ามันไม่ถึงเหมือนเราเคยโดดมาแล้วมันไม่ถึงเนาะโอเค ไอ โอเค ดีดเราไปฝั่งนั้นดีดไปฝั่งนั้นดีดไปฝั่งนั้น ไปกุญแจอยู่ด้านหน้าโอ้โห โอเคได้แล้วดอกที่3ยากจริงเนี่ยยากจริงยากจริง โอเคบ๊ายบายเจ้าลิง ไปก่อนดีกว่า อันสุดท้ายอันที่4ไม่ใช่อันสุดท้ายสิ ดีนะลิงมันติดบั๊กตรงนี้อันที่4เราอยาก เอาตรงเนี้ยอยากไปฝั่งนั้นจังเลย โอเคไปต่อเอากรงที่ใกล้ที่สุดตรงนี้ โอเคตอนนี้เรามีของครบแล้ว โอ้โห มีกุญแจตรงนี้กับกรงฝั่งนี้ เอ้ย เฮ้ยกรงนี้มันเปิดอ่ะ กรงนี้มันเปิดกรงนี้มันเปิด โอเค แล้วอันนี้ละเปิดได้ไหม แกนี่มันจะออกมา เอ้ยเอ้ย แล้วตัวนี้มันจะออกมา ไม่เอา ห้ามออกดิ โอ้โห มันจะออกมาไอ้ดี มันจะออกอย่านะ อย่าออกมาขอร้องอย่าออกมา เอ้ยตรงไหนอะ ต้องเปิดอันไหนอะ โอ้โห มันออกมาแล้วอะ อันนี้ก็หัวเราะเก่งจัง มันมีทุกอันอันเดียวอันนี้มันมี2อันอันนี้น่าสงสัย ขึ้นได้ไหมอะ หาทางขึ้นตรงนี้ ได้ไหม หาทางขึ้นตรงนี้ เข้าไม่ได้ เราต้องเข้าอันนี้แล้วก็โดดอันนี้ ไป โอเคได้แล้ว อึ๊บ แล้วก็โอ้ my goodness อึ๊บ เข้าได้ไหมโอเคเข้าได้ อันนี้ไม่ใช่เฮ้ยสีเขียวนั่นไง แกมันอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ้ย โดด อย่านะคะ รักกันนะคะ จวด ลงไปเอาจวดจวดนี่ จวดโอเคกุญแจนี่สิเอานี่สิออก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  ไป แป๊บนึงวิ่งก่อนไม่รู้ไม่สนอันนี้โกงอะไร อันนี้กรงโคล่าที่เราเพิ่ง อันนี้มา แป๊บนึงนะทุกคนเราอยู่ตรงนี้ก่อน โอเคตอนนี้เราได้มาทั้งหมด4ดอกแล้วไปตรงนี้ไหมตรงนี้มันใกล้กว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยวัว อันนี้กัดเราไหมฮัลโหลกัดไหม เฮ้ยเสียงอะไร อ๋อกุญแจไม่ใช่หลอดไฟด้านนอกตกใจหมดเลย อ้าวก็ง่ายเลยสิทั้งนี้น่ะ โอเค ดอกที่5จะต้องเป็นของเราโดดไปเลย อึ๊บ เนี่ยโอ้โหชิลเลย easy เลยอันนี้ ดอกที่5โอเค อุ้ยไอ้อันนั้นมันคืออะไรอยากรู้จังเลย ไปเก็บหลอดไฟก่อนดีนะไอ้พวกนี้มันไม่ไล่เรา นี่นั้นอะไรอะ กิ้งก่า อันนี้มันคืออะไรกบเหรอ <laughs> มันเดินสองขาแบบเดินแบบตามตูดกันอะเยอะ โอเค โอ้โห คีตี้ตัวใหญ่ เงามันร้องด้วยเงา นะกุญแจตรงไหน โอ้ ยแมว แมวน่ารักมาก วิ่งเร็วด้วยใช่ไหมเนี่ย เอออุ้ยแกทำไม แป๊บนึงหาทางขึ้นหาทางขึ้น เออ กุญแจตรงไหนหลังไอ้ตัวนี้ไหม แกมันตัวใหญ่จังเลย ว้าย ไม่เอา หน้าตาร้องแบบเงาอะไรอย่างงี้ก็ไม่น่ารักเท่าไหร่ เด้งไปฝั่งนั้นเด้งไปฝั่งนั้นไป อึ๊บโอเค ไป โอ้โห แกกุญแจตรงนั้นอะ ที่ปัญหาสุดก็คือ ไอ้ตัวเล็กอะมันตามเราเร็วมากอึ๊บ โหดีดกลับไปที่เดิมขอร้องแม่ แก แก แกไม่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  no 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยกุญแจกุญแจกุญแจดอกดอก กุญแจอยู่ไหน กุญแจ โอ้ กุญแจมันอยู่ตรงไหนวะ ไป ขึ้นไปก่อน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 เอ้ย โอ้ย เอาล่ะทุกคนตอนนี้กุญแจอยู่ที่ตรงหน้าเราแล้ว แล้วก็มี ไอ้เจ้าแมวตัวใหญ่ ซึ่งเราต้องโดดขึ้นไปตรงนี้ให้ได้ ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ลองดูลองดู อย่างน้อยให้มันไม่พลาดอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็กดย่อ ได้นะ ได้ โอ้โห ไม่ได้เลยด้วย ชิบหายแล้ว เลยอ่ะ ไป โอเคถึง แล้วก็โดดไปที่ตรงนั้น ไม่ใช่แบบว่าโดดไปปุ๊บงับเรานะ โอเค โดด โดด หนึ่ง สอง สาม โดด ถึงไหม ถึง โอเค โอ้โห ได้แล้วดอกที่6สวัสดีคีดี้ โอเค แล้วก็เซฟก่อนเลยแล้วกัน วิ่งออกจากกรงแมวให้ได้เร็วที่สุดเลย โอเค อย่างน้อยก็ save ตรงนี้ สัก10 ดอกก่อนก็ได้ มีอะไรเขียวๆตรงนั้น มันมีเขียวๆตรงนั้นโอ้ย เดี๋ยวกรงลิงตรงนั้นเราเอาไว้ก่อนทุกคนเรามาเอาตรงนี้ก่อนด้านบนมันอะไรมันเป็นเขียวๆอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนทุกคน อันนี้กรงอะไรอ่ะ มันเป็น เอ๊ะ มันคืออะไรอยากรู้จริงๆนะไอ้ตรงเนี้ย โอเคดีไปเลย ไป อึ๊บ ไป อึ๊บ โอเค ถึงแล้ว คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ๊ย เฮ้ย อะไร มันคืออะไร อ๋อ วาร์ป อ๋อ ใช้หลอดไฟ1อันเพื่อวาร์ป โอเคเลย ไม่มีกุญแจเหรอ อ้าว ไม่มีกุญแจแต่มีของให้เราเก็บซะงั้น วาร์ปมาแล้ว แล้วก็เราต้องระวังไอ้ลิงตัวนี้ตัวเดียว โอเค รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น หมุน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 แท่ง ขึ้นไปขึ้นไปรีบโดด โอเค รอสักที ก็ เฮ้ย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 อยากขึ้นมา ต้องเข้าแหละ อึ๊บ โอเค อึ๊บ มานี่ ต่อ โอเค มาถึงนี่แล้วทุกคน ได้แล้ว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  ดอกที่7ของเรา ไป ไฟฉายหมดแล้ว หลอดไฟหมดแล้วหลอดไฟหมดแล้ว ไป อึ๊บ ได้แล้วดอกที่7นี่ save อุ้ย ยากนะทุกคนอันนี้ยากอยู่นะแต่ว่า มันต้องมานั่งดูว่ามันจะหมุนไปทางไหน โอเคมีกุญแจตรงนี้ด้านหน้าเราแล้วก็ตัวนี้ที่อยู่ใกล้ นอกนั้นเดี๋ยวเราไปเคลียร์ทีหลัง โอเคแถวนี้เราเริ่มเก็บหมดแล้วเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราไป หาอีก3กุญแจก่อนทุกคน ไม่ใช่อีก3สิอีกหลายดอกเอาตรงนี้ดีกว่าทุกคนมันอยู่เยื้องๆกันเลยกรงกิ้งก่าเหรอ ไล่ไหมเนี่ยโอ้มันมีฟันทุกคน ไล่แต่มันค่อนข้างที่จะต้วมเตี้ยม เราต้องขึ้นไป ตรงนี้ให้ได้แป๊บหนึ่งนะ อันนี้มันดีดไม่ค่อยดีเลยแบบดีดไม่แรงอ่ะ โอเคตรงนี้ตรงนี้ ไปดีดไป โอเค ขึ้นไหมโอเคขึ้น ไม่เหลือหลอดไฟอันเดียวแล้วอ่ะ แล้วก็ให้มันดีดเราขึ้นไปด้านบน ตรงนั้น โอเคขึ้นมาแล้ว อึ๊บอุ้ยตก โอเคโดดไปตรงนั้น 1 2 3โดดอึ๊บโอเค ได้แล้วดอกที่8โอเคเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวไปเอา2ดอกตรงนั้นดอกที่9กับดอกที่10ตรงนั้น โอเคไปเก็บหลอดไฟ ดีนะที่ กรงนี้มันเป็นกิ้งก่ามันไม่ค่อยทำอะไรเราโอ้โหแมวอีกแล้วเหรอ แมวอีกแล้ว1 2 3ไป หาทางขึ้นหาทางขึ้นหาทางขึ้นทางขึ้นอยู่ไหน โอ้ทางขึ้นทางขึ้นอยู่ไหน อย่าบอกนะว่าเราต้องขึ้นตรงนี้แล้วดีดไปฝั่งนั้นอะ โอ้โห ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก เอาล่ะเราคิดว่าอันนี้น่าจะดีดเราไปฝั่งนั้นได้ ให้ไปถึงเถอะขอร้อง โอเค ตรงนี้แหละน่าจะถึง ไปดีดไปเลยไป ถึง โอเคถึง อุ้ย ถึงค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่าตกอย่าตกอย่าตก เพราะว่าไอ้ แมวตัวนั้นมันอยู่ด้านล่างอยู่ ได้แล้วกุญแจดอกที่9ดี save ทุกรอบที่ได้กุญแจบอกเลยเพราะว่าเราเป็นคนที่ลืม save โอเคได้แล้วต่อไปดอกนี้ ดอกนี้คือมันอยู่ในอาคารนะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย มันดักมันดักมันดัก รีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยน เข้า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 เร็วเร็วเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไปอุ้ย อุ้ย นี่อะไรอ่ะมันเป็นพิพิธภัณฑ์หรอหรืออะไรอ่ะ โอ้โหด้านหน้ามีตัวหนึ่ง มันเป็นโรงแบบสัตว์เลื้อยคลานอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะโอ้ยอีอยู่มันเดินช้ามันเดินช้า ไม่ใช่ปุ๊บวิ่งเร็วจ้วกเลยนะ โอ้ตกใจอ่ะทุกคนเรากลัว ก็ไม่มีอ๋อนี่ไงกุญแจ อึ๊บ ว้ายอยู่ดีๆวิ่งเร็วเลยวะเนี่ย เฮ้ย อยู่ดีๆก็วิ่งจวดมาเลยตกใจหมด ไอ้บ้าเอ้ย หรือว่าถ้าเราวิ่งปุ๊บมันก็วิ่งเหรอว้าย โอ้ย แล้วเมื่อกี้คือมันวิ่งช้าๆหลอกเรา ทำไงดีเนี่ยด้วยความมันเป็นแมลงไอ้พวกนี้จะไวต่อแสง ไม่ไหวต่อแสง เอาไงดีอะ ไอ้แมลงตั๊กแตนโรคจิตมันตามฉันนี่ เปิด เปิดเข้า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  อุดได้ ฉันเกลียดไอ้ตัววิ่งเร็วที่สุดเลยไอ้ตั๊กแตนก็อยู่ตรงนี้ <laughs>